ผมกำลังอยากได้รองเท้าคู่หนึ่งครับ เป็นแบรนด์ที่ยังไม่เคยมีในตู้รองเท้ามาก่อน เอาละครับ สวัสดีทุกคนนะครับผม ตอนนี้ก็กลับมาอยู่กับช่อง Winsonsickk Channel อีกเช่นเคยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็จะเป็นวินสันมันอยากรีวิวนะครับ เป็นมุมที่คุ้นเคยนะฮะ เมื่อกี้ที่เห็นกันไปแล้วนะฮะ ก็อยากได้รองเท้า New Balance รุ่น 2002R นะครับ เป็นตัวสีเทาเนาะ เพราะว่าในใจผมเนี่ยคิดว่ามันน่าจะเป็นรองเท้าที่แต่งตัวง่าย ด้วยความที่มันเป็นสีเทาเนาะ ค่อนข้างที่จะ match กับลุคได้ง่าย ก็ราคาก็กำลังดีด้วยนะครับสำหรับตอนนี้นะฮะ ตอนแรกเนี่ยผมคือตามหาเว้ยดูทั้ง JD Sport นะครับ แล้วก็มี Atmos ด้วย แล้วก็ Sasom เป็นอันสุดท้ายเพราะว่า Sasom มันจะลองไม่ได้นึกออกไหมแต่ว่า Atmos เนี่ยไม่มีสีที่ผมอยากได้นะครับจะมีสีอื่นแทนผมก็เลยถือโอกาสไปลองไซส์ลองดูอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับหลังจากพอที่รู้ไม่มีสีก็เลยไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยกลับมาหาสั่งตามร้านเอาตามร้านพวกออนไลน์พอเราได้เบอร์อะไรอย่างนี้แล้วเนาะมันก็จะหาสั่งง่ายนะต้องบอกก่อนว่าเรื่องไซส์นะครับปกติผมเป็นคนใส่รองเท้าที่เผื่ออยู่แล้วนะครับเป็นเผื่อ 0.5 ก็คือมันจะเหลือประมาณแบบ น่าจะนิ้วชี้นิ้วหนึ่งสอดเข้าไปได้ ก็ถือว่าเผื่ออยู่แล้ว ผมก็เลยใส่ไซส์เดิมเลยครับเบอร์ 10.5 ซึ่งผมก็ใส่ Dunk Low เป็น 10.5 เหมือนกันเผื่อใครที่มีปัญหาเรื่องไซส์ผมนี่ก็คือมีปัญหามากๆ ก่อนที่จะซื้อ NB ตัวนี้นะครับเพราะว่าแบบเห็นเขาบอก NB เป็นรองเท้าที่หาไซส์แบบยากบางรุ่นก็ต้องเผื่อเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็ได้มาในราคา 5,950 รวมส่ง ก็ถือว่าเป็นราคาที่โอเคนะในป้ายจริงๆเหมือนจะ 5,800 เว้ยทุกคนไม่ได้โดดไปจากเดิมมากนะครับผมคิดว่าเป็นค่าหาไซส์รองเท้าเรานะกันนะแล้วก็เดี๋ยวเรามาไล่อย่างแรกนะครับผมขออนุญาตรื้อฟื้นหน่อยแล้วกันเพราะว่าจริงๆรองเท้าตัวนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่เคยผลิตมาแล้วนะครับเคยเอาออกมาใช้มานานมามากแล้วอ่ะก็ตอนนี้เป็นการแบบ reproduct ละกันแต่ก่อนเนี่ยก็คือเอามาเป็นรองเท้าวิ่งเว้ยเขาบอกว่าเป็นรองเท้าวิ่งแบบสำหรับคนรวยให้มันดู luxury ให้มันดู luxury หน่อย ด้วยความที่ย้อนไปตั้งแต่ปีแบบเก่าๆเลยอ่ะ เปิดตัวครั้งแรกในปี 2010 นะครับ โดยแอนดรู นิเซนเป็นผู้ออกแบบ ซึ่งเป็นรองเท้าที่โรงงานอยู่ในเมืองบอสตันนะครับ ได้รับแรงบันดาลใจมาจากไลฟ์สไตล์แบบ luxury กับความเป็น CEO ก็คิดค้นมาให้มันดูออกแบบมาให้มันดูแบบหรูที่สุดอ่ะ เหมือนแบบใส่แล้วต้องรู้ว่า เฮ้ยไอ้คนนี้ใส่รองเท้าวิ่งมีตังค์นะเนี่ยอะไรเงี้ย ก็มีแบบหนังกงหนังกลับตกแต่งให้รองเท้ามันสวยงามนะฮะ การจำหน่ายสมัยก่อนเนี่ยเขาจำหน่ายโดยเฉพาะผ่านช่องทาง mail order catalog นะเว้ยทุกคนที่จะส่งแบบไปตามบ้านอย่างเงี้ยสมมติผมได้รับจดหมายมาบอกว่าเอ้ยคุณได้รับสิทธิ์ซื้อรองเท้าคู่นี้อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าทางออนไลน์อะไรเงี้ยมันจะประมาณนี้เลยก็คือคุณคือผู้โชคดี ที่เสียเงิน อะไรอย่างนั้นประมาณนั้นประมาณซึ่งผมก็มองว่ามันเป็นรองเท้าที่ใส่ง่ายแต่ส่วนสำหรับการวิ่งเนี่ยไม่ใช่เป็นสายวิ่งเท่าไหร่ยังไงพี่ๆใครที่ชอบวิ่งแล้วก็เคยใส่รุ่นนี้วิ่งนะครับสามารถคอมเมนต์บอกผมได้นะว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะเผื่อเพื่อนๆคนไหนอยากจะเอาไปวิ่งด้วยแล้วก็แบบวันหยุดผมก็อยากจะใส่ไปเที่ยวด้วยอะไรอย่างเงี้ยโอเคพูดถึงประวัติคร่าวๆมันก็ประมาณนั้นนะฮะเดี๋ยวเรามาดูหน้าตาก่อนดีกว่าบอกเลยตอนแรกอ่ะคือกล่องตัวเนี้ยผมสั่งมาจากสะสมใช่ไหมซีลมาเว้ยใส่กล่องจดหมายมาก่อนอย่างแรกแล้วก็มีตัวซีลให้ด้วยเป็นซีลพลาสติกนะฮะเป็นซีลพลาสติกมาเลยนะฮะนี่ก็คือไซส์ของเรานะครับ 10.5 นะฮะนี่ก็เป็นหน้าตากล่องนะครับเป็นออกสีแบบ เทาๆเขียวๆนะฮะเป็นเทาเขียวเปิดออกมาอย่างนี้โชว์แฮปเห็นคำว่า you are authenticate นะฮะก็เหมือนแบบว่าเฮ้ย ไปคุณเช็คเรียบร้อยนะครับอันนี้เขาก็คือเป็นกระดาษของสะสมมานะฮะเดี๋ยวขออนุญาตเอารองเท้าออกมาก่อนจะดูว่าตัวกระดาษข้างในมันเป็นยังไงนะครับมีคำว่าอะไรมาด้วยเนี่ย เหมือนเห็นบัตรเมื่อกี้ อ๋อเป็นบัตรจากสะสมเหมือนกัน thank you นะฮะนี่เขียนอย่างนี้เป็นของสะสมนะครับแล้วก็ มีบอกว่าแบบให้ดูของก่อนนะก่อนที่จะแกะป้ายสะสมออกอะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าเกิดแกะออกแล้วก็คือแบบไม่รับที่จะเปลี่ยนแล้วนะตัวกระดาษก็เป็นกระดาษแบบผ้าแบบเหมือนกระดาษบางๆเนาะ มีตรงนี้นะครับสกรีนคำว่า NB แล้วก็เป็นลายเล็กๆโลโก้นี่ ทั้งแผ่นเลยนะฮะเป็นสกรีนเล็กๆทั้งแผ่นนะครับ เรามาดูกันที่รองเท้าดีกว่านะฮะตัวนี้เป็นสีเทานะครับหนังกลับ แล้วก็มีเชือกแถมมาให้นะครับเป็นเชือกสีขาวนี่ดูดิผมยังไม่ได้แกะอะไรเลยคือผมไม่ได้แกะนี่แท็กผมก็ยังไม่ได้แกะ นะฮะอาจจะดูรกหูรกตานิดนึงนะทุกคน ผมยังเฮออยู่เลยยังไม่ได้ใส่เลยเดี๋ยวว่า คลิปนี้นอกจากมาแกะรองเท้าจะไม่เหมือนคลิปอื่นนะฮะก็คือผมจะรีวิวด้วยหลังจากใส่ไป1วัน ประมาณนั้นผมจะใส่ไปคอนเสิร์ตไปลองเดินดูไปลองยืนนานๆดูว่าแบบใส่คู่นี้แล้วมันจะแบบปวดเท้าไหมหรือว่ามันจะดีขนาดไหนอะไรอย่างนี้ก็เดี๋ยวยังไงเพื่อนๆรอดูด้วยแล้วกันนะฮะเดี๋ยวเรามาไล่ดูก่อนนะครับว่ารายละเอียดมันมีอะไรบ้างนะฮะวัสดุเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับ New Balance 2002R ตัวนี้นะครับ มาดูเริ่มจากด้านหน้าก่อนเลยแล้วกันนะครับตัวนี้ข้างบนนะครับเป็นหนังกลับนะฮะตัวนี้เป็นหนังกลับขึ้นมาปึ๊บด้านบนนี้เป็นผ้าแบบนุ่มๆอ่ะผมลองใส่ดูแล้วมันค่อนข้างที่จะนุ่มๆเวลาเราใส่อ่ะถ้าเรากระดิกนิ้วนะจะแบบอย่างนี้เลยเว้ย นี่ ซึ่งมันทำให้สบายมากเวลาผมใส่เข้าไปคือผมรู้เลยว่ามันสบายนะฮะมันขยับเท้าได้ตรงส่วนตรงนี้นะฮะไม่ได้บีบอะไรนะฮะผมลองแล้วนะฮะก็ไล่ต่อมานะครับตัวเอ็นตรงนี้รู้สึกจะไม่ reflect นะครับจะไม่ได้ reflect กับแสงนะครับแต่ตรงนี้เนี่ยกับตรงช่วงนี้เนี่ยจะ reflect นะครับสะท้อนแสงด้วยนะจ๊ะตัวเชือกก็เป็นเชือกแบบถักๆอย่างนี้ฮะเป็น feel เหมือนจะโกรธไหมมันคล้ายๆนี่ไงเชือกลูกเสือเชือกลูกเสือสมัยก่อนตอนเราเรียนลูกเสือมันจะมีเนื้อแบบนั้นคล้ายๆกันนะครับผมตัวลิ้นนะครับด้านบนนี่วัสดุก็น่าจะยังเป็นหนังกลับนะจากที่ผมสัมผัสนะครับตรงลิ้นแล้วก็เดินตรงนี้ก็ตกแต่งเป็นผ้าด้านหลังตรงนี้ก็เป็นหนังกลับแล้วก็มี NB ตรงนี้ แล้วก็ มาดูรูระบายอากาศครับเขาก็จะมีให้ตามนี้เลยนะฮะทุกคนมีจุดๆๆๆๆๆรอบตรงหลังๆส้นเท้าเรา แล้วก็เหมือนจะ ไม่มีแล้ว นะครับแต่ว่าให้ดูโซจากแกไปดูโซกันเดี๋ยวถ่ายโซให้ดูก็คือเป็นรูข้างใน ไม่รู้ใครที่เล่น NB อยู่แล้วอาจจะเฉยๆนะแต่ส่วนตัวผมที่ไม่เคยมีรองเท้า New Balance มาก่อนแล้วผมได้มาจับรุ่นเนี้ย feel เหมือนรูระบายอากาศเพราะว่ากลัวว่าแบบใส่รองเท้านานแล้วจะอบอะไรเงี้ยถ้าเกิดเราเดินเยอะๆเนาะ มันก็จะอบได้นะครับข้างในตรงนี้ก็จะแปะเขียนว่า New Balance Running Shoe นะครับผมก็ตอกย้ำไปอีกที Running Shoe นะพวกนี้ตัวลิ้นนะครับก็จะหนาๆมีความหนาๆอ้วนๆหน่อยนะฮะแบบตรงแบบว่าข้างในตรงเนี้ยก็จะแบบหนาๆเป็นผ้าแต่ผมว่ามันดีอย่างหนึ่งมันรู้สึกมันแบบเป็นเด็กตัวเล็กๆที่แบบว่ามีแบบคนอ้วนพร้อมอะไรอย่างเงี้ยนะจ๊ะ <laughs> พูดไปเรื่อย ตัวรองเท้าผมก็ลองใส่กันนิ่มนะฮะถือว่านิ่มใช้ได้เลยนะครับเหมือนเพิ่มความสูงขึ้นมานิดนึงด้วยตอนที่เราใส่เพิ่มมานิดหน่อยอะไรอย่างนี้นะครับข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับส่วนข้างใต้นี่ผมว่าไอ้ความเป็นเงินๆอย่างเงี้ยมันทำให้รู้สึกแบบ เหมือนเป็นสมัยก่อนดีเว้ยมีสีเทาเงินเงินเป็นความเหมือนแบบลูกเล่นนิดหน่อยอะไรเงี้ยใต้พื้นรองเท้าก็จะประมาณนี้นะครับถือว่าผมชอบเลยนะรองเท้า New Balance คู่แรกที่ชอบมากๆทั้งวัสดุมันแล้วก็สีแม่งคือสีโคตรน่ารักเลยเอาตรงไหมไม่เคยมีรองเท้าแบบนี้มันเหมือนรองเท้าทรงคุณลุงปะให้เพื่อนๆดูเหมือนรองเท้าทรงคุณลุงปะแล้วก็จะบอกอย่างหนึ่งนะก็คือ เขาเขียนไว้ด้วยว่า this product contain pigskin แปลว่าอะไร <laughs> นั่นสิแปลว่าอะไรวะคือตอนแรกผมก็งงเว้ยว่าเฮ้ยอะไรวะ pigskin เท้ามันทำมาจากหนังหมูเหรอวะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันคือเรื่องจริงเว้ยทุกคนเคยมีข่าวด้วยว่าแบบที่ช็อปที่มาเลอะไรอย่างเงี้ยก็คือถอดออกไปทั้งหมดเพราะว่าชาวมุสลิมเขาค่อนข้างที่จะไม่ค่อยโอเคกับการที่แบบว่าเอาหนังหมูมาทำนั่นแหละผมก็เลยทึ่งว่าเอ้าทึ่งดิรออะไรอ่ะไม่เคยเจอเหมือนกันรองเท้าหนังกลับทำด้วยหนังหมูคนใครที่รู้ลึกถึงเรื่องนี้ลองพูดดูลองคุยกับผมหน่อยนะฮะใครที่คอมเมนต์กับผมขอบคุณมากๆนะฮะเป็นกำลังใจให้ผมมากๆในการทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะฮะยังไงคลิปนี้เดี๋ยวจะ on feed ให้ดูด้วยว่าตอนเราใส่แล้วจะเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาโม้กันอีกทีว่าความรู้สึกของการใส่รองเท้าคู่นี้ไป1วันมันเป็นยังไงกันบ้างขอ skip วันไปก่อน ไปเจอกันวันหน้าไปเจอกันวันหน้าไปลองใส่เลยไป go go ก็จะมารีวิวนะครับผมสำหรับ New Balance 2002R ของเรานะฮะอยู่คอนเสิร์ตประมาณ 2 ชั่วโมงนะครับแต่ประมาณแค่ 4 ชั่วโมง 5 ชั่วโมงนะฮะแต่ว่าได้ยืน 2 ชั่วโมงยาวเลยนะฮะผมว่ามันค่อนข้างที่จะสบายนะครับไม่ได้นุ่มเกินไปไม่ได้แข็งเกินไปแล้วก็ไม่รู้ดิผมรู้สึกว่ามันเบาในความรู้สึกของเราส่วนตัวนะครับแล้วก็ว่ะพอใส่กับกางเกงอะไรเงี้ยมันได้อยู่นะชอบสไตล์ด้วยชอบสีด้วยแล้วก็ชอบความรู้สึกตอนใส่ด้วยแต่สิ่งหนึ่งที่ผมค้นพบคือผมรู้สึกว่าผมเป็นคนที่ยืนแล้วทิ้งน้ำหนักผิดผมปวดข้อเท้าเว้ยทุกคนแต่ว่าผมไม่ได้ปวดเท้านึกออกปะผมปวดข้อเท้าเพราะเหมือนผมยืนทิ้งน้ำหนักข้างซ้ายเยอะแล้วข้างขวาแบบไม่ค่อยได้ทิ้งเหมือนทิ้งน้ำหนักไม่เท่ากันทำให้แบบปวดหลังแล้วก็ปวดข้อเท้าซึ่งผมว่าตรงนี้อาจจะไม่เกี่ยวกับรองเท้านะฮะมันเกี่ยวกับการที่ยืนของเราเองนะครับผมก็ประมาณนี้สำหรับ New Balance 2002R นะครับใครที่อยากจะซื้อมาใส่เดินผมว่าโอเคอยู่แล้วก็ใส่แบบใช้ชีวิตประจำวันแต่ว่าใครที่อาจจะใส่วิ่งหรืออะไรยังไงก็รอถามเพื่อนๆในคอมเมนต์ดูว่ามีใครเคยเอาไปใส่วิ่งหรือเปล่านะครับเพราะว่ามันเป็นรองเท้าวิ่งเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่รับชมกันจนจบผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับถ้าเกิดผมมีอะไรข้อมูลตรงไหนที่มันผิดพลาดก็ขออภัยนะครับผมสามารถบอกกันได้นะเตือนกันได้นะครับขอบคุณมากๆทุกๆคนไว้เจอกันใหม่คู่หน้าว่าจะเป็นอะไรหรือว่าจะเป็นอะไรที่เราจะเอามารีวิวบ๊ายบาย